ตีสามตีสี่นะครับผม มื้อนี้สิพาไปเก็บเห็ดเด้อครับ มื้อนี้สิพาไปเก็บเห็ดผอ ตอนนี้อยู่ อำเภอสังฆ้อ จังหวัดสกลนครครับผมได้เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มาถึง ตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่าย มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดผอนะครับผม เห็ดผอเพิ่นว่าออกแล้วว่าซั่นผมก็มาเทื่อหนึ่งล่ะครับผมจั่งใดก็ ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผมช่องหมอวุฒิลูกอีสานนะครับผมพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับ หมอวุฒิเว้นวรรค ลูกอีสานครับผมสิพาพี่น้อง ไปเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับการเก็บเห็ดนะครับ สิพาไปล่าเห็ดครับผม มีเห็ดผอเห็ดสำหรับปีเห็ดเลยครับผมจั่งใดก็ฝากติดตามไว้ในด้วยครับผมช่องหมอวุฒิ วรรคลูกอีสานครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังถึงนึ่งข้าวเหนียวนะครับไปกิน แต่ว่าฝนตก ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเห็ดแห้งสีหลายครับผม เดี๋ยวพิกัดอยู่ไสนี่จังสิบอกพี่น้องอีกเด้อครับ วันนี้สิพาฟังร้องฟังลำสิลำสู่ฟังซ้ำมาเข้าสุดนะครับ เอาหันนี่เด็กมาแล้วฟังหมอลำยาวผู้สาวแต่หันฟังเอาว่าก่อนเดือนั่นลงมาดาก่อนโน ก่อนโทแสงลงต่ำลงต่ำคันแฟนหมอลำอายเอ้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 ยว่านั่นแล้วสาวหมอลำไทยหันฟังเอาว่าดูบักลำบอกบักลำบอกบักลำให้หูนี่ละแม่น ดาวยัง เดี๋ยวไปทางทางเมืองอูดอนบอนกุสโลสร้าง ดาวสร้างเงยนี่นะคุณจิตอีสานง่ายเงยกระเปิดนำมานำมามาเปิดนั่นแล้วละผ้าแมงกาใส่เยี่ยมสองแสงบอกให้แจ้งทางทิศอีสาน ถึงเด้อแม่นี่ขนาดเลี้ยงกันสองแสงเงียงฝ่าพุทธาลาดวงนี้ใสแสงแห่งทั่วว่านั่นเดี๋ยวว่าดาวงัวแม่งอง แม่งองกินหน้าทิศอีสานพญาพุทธอยู่ด้านทางทิศบุรพามองนั่นแล้วมองไปทุกสายตาหาทาทั้งเที่ยวกอง สังเกตงอนนี่เงยขึ้นบุรพาตะวันออกอาคเนหน่วยนั่นคนอื่นบ้านแมวสังเกตเออมาดูเพิ่งเร็วสองหน่วยเฮี้ยงกัน อัศจรรย์เรียกว่าพันยาแมวว่าพันยาแมวสองแสงใสมุ่งมาเป็นทางไปราชสีดวงไม่เดานานหนาเดาเสียสุดใส สวัสดีพวกเขาชมครับ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวครับผมสิไปเก็บเห็ดเผาะเพราะฝนตก ฝนตกแห้งนะครับผมเห็ดเผาะสิมีหนานะครับผมทักทายกันได้เด้อครับผมสำหรับผู้ใดเข้ามาใหม่นะครับผม จั่งใดฝากติดตามช่องนะครับผมช่องหมอวุฒิลูกอีสานนำเด้อครับเด้อ เอาไปติดตามให้นำเด้อครับ มองนางแล้วมองไปสุดสายตาหาทาทางเที่ยวก่อนสังเกตมอน งามขึ้นบูรพาตะวันดอกอาคาเนหน่วยนั้นเป็นเป็นบางแมวสังเกตถึงมาว่าดูเรื่องเราของมวยเลี้ยงกัน อัศจรรย์เรียกว่าพญาแมวว่าพญาแมวส่องแสงใสมุ่งเป็นมุ่งทางใต้ราชสีดวงไม้เรานางมาผู้เสียสุขใส หอละดีเรือแม่นี้ที่ฟังบังไว้หาไป บ่าวหมอลำบัดยังเผาป่าไม้ไหวที่พอละดีไว้เรือพอสักที่พญาเสือละบ่มีควายตองมองดูเหนือมองดูเดือเสือดาวดาคู่เหลือดำนี้เราเสียงสวยงามความประไก่กว่าหน้ามองแล้วต้องเห็น ครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สักก่อนนะครับผมเป็นคลิปไม่ยาวครับผมไล่สดสั้นๆบอกพี่บอกน้องเฮา ขอให้พี่น้องไปติดตามช่อง YouTube หมอลำโอ้ยช่อง YouTube หมอวุฒิลูกอีสานนำเลยนะครับเด้อขอบคุณครับ